ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ ตัวนี้เป็นไฟฉายยี่ห้อ Manker นะครับ Manker U สิบสอง นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ซ่อมสวิตช์สวิตช์เสียนะครับ สวิตช์กดเนี่ยนะครับ สวิตช์เสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นสวิตช์อย่างดีให้เลยนะครับ ไม่เสียง่ายแน่นอนนะครับ ประกันรับรับประกันปุ่มกดสามเดือนเลยนะครับ ไม่เสียง่ายแน่นอน ถ้าเสียส่งกลับมาซ่อมฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์อย่างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการทำงานกันของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ กดได้เหมือนเดิมนะครับ ปรับระดับแสงเหมือนเดิมเลย ดับเบิลคลิกเข้าเทอร์โบ ที่เป็น strobe นะครับ อันนี้เป็น เอส โอ เอส อันนี้เป็นไฟแฟลชนะครับ นี่นะครับ Manker U สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้โมอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งแค่เอ่อให้ซ่อมสวิตช์อย่างเดียวนะครับ ก็อ๋อ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ แบตเตอรี่มันเหลือจนเขาเรียกอะไร แบตเตอรี่ไฟมัน drop ลงไปเหลือศูนย์โวลต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ตายไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ได้ทำการแบตเตอรี่ได้ทำการปลุกปลุกชีพแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่ก็คือไปกระตุ้นเซลล์ใหม่นะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ แต่จะไม่มั่นใจเรื่องการเก็บไฟนะครับ ว่าจะเก็บไฟได้อยู่ไหม เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ตายไปแล้วศูนย์โวลต์เนี่ย ส่วนใหญ่พอกระตุ้นกลับมาแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเก็บไฟนะครับ ก็คือไม่ค่อยเก็บไฟในเวลา เอ่อ เราใส่แบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับ เวลาเราใส่แบตเตอรี่ทิ้งไว้ในตัวไฟฉายเนี่ย ไฟในแบตเตอรี่มันจะคายประจุเองนะครับ คายประจุออกเองโดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟฉายนะครับ มันจะคายทำการประคายประจุเองได้นะครับ แต่จากที่ลองชาร์จดูเนี่ย ไฟเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ไฟเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ชั่วโมงนะครับ เอ่อ ก็ยังไม่ได้ลดไฟยังไม่ได้ลดลงมานะครับ ก็ยังพอเอามาวัดแบตเตอรี่ใหม่ ก็ยังขึ้น สี่จุดสอง โวลต์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็ อันนี้ก็บอกไว้กับพี่เจ้าของไฟฉายนะครับว่าแบตเตอรี่มัน มีปัญหาจากตรงนี้แล้วนะครับก็ระวังนิดนึงว่า เผื่อฉุกเฉินอ้าวมาใช้อ้าวทำไมไฟหมดนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าโชคดีถ้าเก็บ แบตเตอรี่ยังเก็บไฟอยู่นะครับก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเก็บไฟไม่อยู่ก็ อันนี้ต้องให้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไฟฉายใส่แบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับ เอ่อจะรู้ได้ไงว่า ไฟหมดหรือไม่หมดนะครับก็ใส่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ เอ่อสักเดือนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ใช้ไฟฉายเลยนะครับสักเดือนหนึ่งเอาออกมาเปิดใหม่ เปิดแล้วก็ไปชาร์จไฟ นะครับลองชาร์จไฟดูว่าไฟแบตเตอรี่ตกไหม ถ้าไฟตกเยอะนะครับเปิดแล้วไฟ ที่สวิตช์เนี่ยนะครับขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับแสดงว่าไฟโวลต์ต่ำมากนะครับแสดงว่า แบตเตอรี่ก้อนนี้เก็บไฟไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นสีน้ำเงินไฟยังเต็มอยู่แสดงว่าแบตเตอรี่ก็ยังเก็บไฟเก็บประจุไฟได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ รีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับก็ รีวิวให้รู้ว่าเอ่อเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ ไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องซ่อมแซมอะไรนะครับ โอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเจ้า ตัวชาร์จ ยู เอส บี ของตัวไฟฉายนะครับที่ผมลืมบอกไปเลย มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ผมก็ทดสอบแล้วก็ ไม่มีปฏิกิริยาไฟขึ้นอะไรเลยนะครับ เสียบสายไฟแล้วไฟก็ไม่ชาร์จนะครับ โอเคครับก็คงจะต้องใช้เครื่องชาร์จแยกออกมานะครับ เป็นการแก้ไข ด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามพูดคุยในการซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายได้นะครับหรือจะเอ่อซ่อมลำโพงเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำโพงก็ได้นะครับติดต่อพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ ใต้คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ